เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยนะคะงวดหน้านะคะหวยออกวันที่17กุมภาพันธ์ย้ำนะคะหวยออกวันที่17กุมภาพันธ์ค่ะงวดหน้าเนี่ยหวยออกวันพฤหัสเนาะอยากให้ทุกคนตั้งใจให้ดีๆขอพรเจ้าพ่อเสือนะคะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะศาลเจ้าพ่อเสือนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาปีนี้ปีขานนะคะหรือเขาเรียกว่าปีเสือทองนะคะที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้เนี่ยเขาเชื่อกันว่าใครที่มาขอพร องค์เจ้าพ่อเสือหรือองค์เจ้าพ่อใหญ่ยังจะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมอีกนะคะแล้วก็ยังมีแก้ชงด้วยแก้ชงก็จะมีองค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะด้วยนะคะโดยจะมีทุกจุดเนี่ยจะมีช่องในแต่ละช่องนะคะแต่ว่าที่นี่จะโด่งดังมากเรื่องของเจ้าพ่อเสือนะคะซึ่งเจ้าพ่อเสือเนี่ยบางสถานที่นะคะที่มีศาลเจ้าก็จะนับถือเจ้าพ่อเสือมากๆเลยนะคะก็เชื่อว่าเจ้าพ่อเสือ จะเสานะคะก็สำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ส้มเนี่ยอยากได้พิธีขลังๆเฮงๆแบบนี้นะคะสามารถพิมพ์คำว่าพอ599เข้ามาได้เลยใครที่พิมพ์มาวันนี้อาจารย์จะให้ลอตเตอรี่ฟรีด้วย1ใบนะคะไว้ลุ้นกันเนาะอ่ะปักเทียนตรงนี้ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์มีความโชคดีมีความร่ำรวยสำหรับลูกศิษย์อาจารย์ส้มคนไหนที่ส่งรายชื่อมาเสริมดวงขอให้เทียนนี้นำทางความสว่างไสวในชีวิตนำพาสติปัญญาความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานในด้านโชคลาภขอให้เจ้าพ่อเสือ จงช่วยเหลือเกื้อกูลมีความเฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยกับใครที่ส่งรายชื่อมาเสริมดวงทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอให้รายชื่อที่ปรากฏตั้งอยู่ด้านหน้า ของศาลเจ้าพ่อเสือนี้ก็ขอให้ ตอนนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมาก ในเรื่องของการขอหวยล้วงหาย นะคะแล้วก็ลอตเตอรี่นะหลายคนได้ไปเสี่ยงที่นั่นเนี่ย โชคดีมีความร่ำรวย ถูกหวยรับทรัพย์กัน เยอะมากๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจให้ดีๆและครั้งนี้ นะคะครั้งนี้ก็เป็นโอกาสเดียวแล้วที่จะ ได้ขอนะคะอ่ะเลขนี้นะคะไปลุ้นกันนะคะสำหรับที่อยากจะมาในที่นี้นะคะศาลเจ้าพ่อเสือ นะคะก็เดินทางมาได้เลยนะไม่ไกลนะคะอยู่เสาชิงช้านะ แล้วก็มีชุดไหว้ด้านหน้านะคะมีชุดไหว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ค่ะ นะคะก็ฝากไว้เป็นโชคลาภนะคะให้กับที่นี่นะคะเผื่ออาจจะมีดวงนะถูกเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวนะคะ นี่นะคะก็ไปเขาก็มาถวายแบบชุดใหญ่เลยก็ขอพรได้เหมือนกันนะคะ เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภกันทุกคนสาธุ สาธุ นี่นะคะก็เป็นชุดไหว้องค์เทพเจ้าไท้สวยเอียนะคะซึ่งใครที่เกิดสีปีชงก็สามารถมาแก้ชงกันได้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้นะคะปีวอกปีขานปีมะเสงปีกุลนะคะโดยเฉพาะปีขานนี่ต้องมาที่นี่เลยนะ จะทิ้งท้ายรายการนะคะทิ้งท้ายรายการกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ส่งชื่อมาเสริมดวง1555นะคะวันนี้พิเศษจริงๆอาจารย์ทำรายชื่อให้คนต่อคนเลยนะคะก็ถือว่าโชคดีมากๆใครที่ส่งชื่อมานะแล้วยังจะได้กำไรอีกนะคะแล้วก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก็สามารถขอพรออนไลน์ได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวแทนและเป็นสะพานบุญมาให้ขอพรนะคะตามอาจารย์ส้มอยู่ตอนนี้นะคะยังไม่แรกแล้ว17นะคะ17มาดูงวดที่แล้วกันว่าได้อะไรบ้างนะคะหลายคนบอกว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นเลยนะคะนี่คืองวดที่แล้วนะคะ1 กุมภาพันธ์3ตัวตรง ฟังไม่ผิดค่ะสูตรพลังบวกเข้า3ตัวตรงนะคะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนี่เลย อาจารย์เคยย้ำไปแล้วนะคะว่าสูตรพลังบวกเนี่ยถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยนะคะจริงๆแล้วสูตรเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นี่เลยสูตรมาทั้งบนทั้งล่างก็จับตาไว้ให้ดีๆนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเสียดายงวดที่แล้วงวดนี้จะตามต่อเรามาตามกันนะงวดที่แล้วนะคะเขาก็ให้แบบนี้เลยนะคะ308แบบนี้นะคะนี่เลย08 03ให้หมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้ก็ตามกันต่อ สำหรับงวดนี้นะคะตัวเลขตัวต่อไปนะคะนอกจากบวก1ลบ1แล้วลบ1บวก1จะได้เท่าไหร่เรามาคำนวณกันค่ะงวดนี้ ได้9นะคะ0ลบ1ได้9 8บวก1ก็ได้9เช่นกันงวดนี้เนี่ยหลายคนเพ่งเล็งไปที่79เพราะว่าหลายคนตาม7997กันเยอะนะคะและงวดนี้เนี่ยเลข9มาเด่นมากเพราะฉะนั้นงวดนี้มี9แน่นอนงวดนี้มี9แน่นอนเพราะหวยออกวันพระใหญ่ด้วยนะคะถึงจะเลื่อนไปแค่1วันเนี่ยก็มีโอกาสเลขงวดนี้จะเป็นเลขหลักสูงทั้งหมดนะคะไล่มาตั้งแต่6 7 8 9โดยเฉพาะ9เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะออกมากๆเลยนะงวดนี้ถ้าใครเดินไปที่แผงลอตเตอรี่หรืออยากจะฝากให้อาจารย์ซื้อกบชัยโยให้อาจารย์จะเน้น9เน้นตัวเลขที่ใต้ดินไม่รับนะคะก็คือจะเป็นลอตเตอรี่นะคะสำหรับใครที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วเนี่ย30เยอะมากนะคะจากกบชัยโย30ประมาณ200กว่าใบนะคะถูกเลขท้าย2ตัวจากกบชัยโย30นะก็ยินดีด้วยนะคะใครที่อยากได้นะก็อย่าลืมนะสั่งจองลอตเตอรี่กันเข้ามาหรือใครที่รู้สึกว่าดวงยังไม่ดีนะคะดวงไม่ดีดวงติดขัดรู้สึกว่าโชคลาภยังไม่เข้ามานะคะอย่าลืม เลขสวยมากๆ91เนี่ยอาจารย์มี50ใบแล้วตอนนี้9119เลขที่ออกนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะและเลขที่ออกวันพระออกบ่อยที่สุดคือ 91 97 นะคะและบวก1ลบ1ระหว่างกลางนี่ก็คือจะเป็น 98 นะคะ 98 เอาละนะคะถ้าเห็นอย่างนี้ดูแบบนี้แล้วหลายคนคิดว่าเลขอะไรจะมาแรงมากที่สุดนะคะสำหรับใจของเราเนี่ยเราเทไปที่ 98 กับ 91 ซะส่วนใหญ่นะคะนอกจาก 3 ตัวตรงแล้วงวดที่แล้วที่คำนวณเข้าใช้สูตรแค่นิดเดียวเองหลายคนบอกว่าไปตามเลขที่ไหนก็ไม่เข้ามาดูเลขอาจารย์ส้มสูตรพลังบวกวิธีคำนวณง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่บวก1ลบ1จากตัวเลขเลยนะคะแล้วก็ได้2นะคะได้1สังเกตว่า 91 เนี่ยมาสวยงามมากๆนะคะเลขที่อาจารย์ชอบส่วนตัวนะคะก็คือ 421 งวดที่แล้วนะรางวัลเลขท้าย3ตัว งวดที่แล้วรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะก็คือ485นะคะชุดนี้ลูกศิษย์ถูกหวยเยอะมากถึงจะไม่เข้า2ตัวล่างถึงจะไม่เข้า3ตัวบนแต่หลายคนถูกลอตเตอรี่จากอาจารย์เพราะอาจารย์แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะ8558นะเน้นเลย485 584อาจารย์เน้นแค่3ตัวนี้โอ้โหไปซื้อกันเยอะมากแล้วก็ถูกกันเยอะนะคะถูกจาก485 3ตัวล่าง เยอะมากเพราะฉะนั้นหวยไม่ได้มีแค่บนกับล่างยังมีรางวัลเลขหน้ารางวัลเลขท้ายรางวัลที่1 2 3 4 5ยังมีอีกหลายรางวัลนะคะอย่าลุ้นแค่เฉพาะ หวยใต้ดินเท่านั้นนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ก็ซื้อได้เสี่ยงโชคและก็ได้เงินเยอะกว่าด้วยใบหนึ่งใบละ 4,000 นะ3ตัวท้าย3ตัวท้ายใบละ 4,000 2ตัวท้ายใบละ 2,000 นะคะได้เงินเยอะกว่าถ้าถูก5ใบนี่ได้ 20,000 เยอะกับเล่นหวยใต้ดินเนี่ยเล่นวันนี้เนี่ยถือว่าเปิดงวดมาขอพรเจ้าพ่อเสือเอาฤกษ์เอาชัยสักนิดหนึ่งตอนที่เห็นเจ้าพ่อเสือเขาบอกว่าใครเห็นเจ้าพ่อเสือแล้วพิมพ์ชื่อนามสกุล บอกว่าแต่ให้เน้นเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเลยนะคะห้ามขอเรื่องสุขภาพอย่าเพิ่งขอเรื่องอื่น แล้วพิมพ์ว่า ขอให้งวดนี้ได้ 30,000 และจะได้แบบนั้นจริงๆ ชื่อนามสกุลงวดนี้ขอให้ได้ 30,000 งวดนี้ขอให้ได้ 20,000 พิมพ์แบบนี้นะช่วงที่อาจารย์ไลฟ์อยู่เนี่ยจะมีช่วงที่อาจารย์ส่องไปเห็นเจ้าพ่อเสือให้สังเกตดูว่าช่วงนั้นนะคะพิมพ์เข้ามาเลยนะคะว่าชื่อนามสกุลแปดก็ได้นะสามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะเลขล่างจะเป็นเลขอะไรวันนี้ลอตเตอรี่เนี่ยชุดนี้จะต้องมีแล้วนะแต่ว่าถ้าต้องการกบชโยพิมพ์กบชโยและเน้นกันสักนิดหนึ่งสำหรับใครเกิด4ปีชงอาจารย์ได้สะเดาะเคราะห์ให้เสริมดวงให้และแก้ชงให้เรียบร้อยบอกไว้เลยว่าวันนี้เนี่ยกรวดน้ำให้เจ้าที่เจ้าทาง นะคะบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรและตัวเราเองเทวดาฟ้าดินทั้งหลายนะคะบอกกล่าวด้วยนะคะว่าขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอพรนะว่าใครได้แก้ชงแล้วก็ขอให้บุญนี้ส่งเสริมให้ดวงมีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็อย่าลืมนะพิมพ์คำว่าพร599เข้ามา ใครที่ไม่พิมพ์ระวังจะแพ้พิมพ์คำว่าพร599เข้ามา92เข้ามา92 91ซ้ำนะคะ1กับ7ก็บอก1กับ7ตัวเดียวกันนะคะ1กับ7ตัวเดียวกันนะคะอาจารย์ใส่ไป9อะไรดีระหว่างทางให้เป็น93ละกัน นะคะและก็สุดท้ายก็คือ21นะเลขก็จะออกในชุดนี้นะคะเลขก็จะออกในชุดนี้เลยนะคะสำหรับงวดที่17กุมภาพันธ์นะคะต้องฝากพี่น้องคนไทยไว้นะคะใครดูอยู่ต้องการให้อาจารย์เน้นให้ไม่ยากนะคะไม่ยากเลยนะคะง่ายๆนิดเดียวเพียงกดลิงก์ด้านล่างนี้นะคะหรือพิมพ์ขอพรนะคะพิมพ์ขอพรทำบุญนะคะไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะอาจารย์จะเน้นให้ว่าทั้งหมดนี้จะต้องซื้อเลขอะไรนะคะก็อย่าลืมคอม